สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียนะครับพ้อกับบ่าวเดียทั้งช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เนี่ยครับผมบ่าวเดียนำเสนอครับ น้ำยาปลากระป๋องครับผมเป็นน้ำยากะทินะครับบ่าวเดียเพิ่งเฮ็ดแล้ววางคำเนี่ยนะครับผม นี่ใส่ลูกชิ้นนะครับแล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะครับคนๆเลยพี่น้อง นี่นะครับผม แล้วก็ขนมจีนนะครับผม แล้วก็ผักข้างเคียงครับโอเคครับบ่าวเดียเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับผมพี่น้องมา บ่าวเดียเอาใส่กระปุนใส่จานก่อนนะครับผม กินจาก 2-3 จับนะครับผมวันนี้ โอ้ข้าวปุ้นเส้นงามๆครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่นะฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยวบ่าวเดียสิใส่น้ำก่อนนะครับ นี่ครับผม ใส่เลยครับ โอ้ คนๆครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วบ่าวเดียก็สิใส่ผักครับ นี่นะครับเป็นถั่วฟักยาวครับแล้วก็ถั่วงอกนะครับ ใส่เบิดเลยครับผม นี่เรียบร้อยนะครับมา สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียนะครับพ้อครับบ่าวเดียทั้งช่องฮักนะสวีเดนนะครับผมโอเคครับนี่คือข้าวปุ้นนะครับขนมจีนน้ำยากะทิปลากระป๋องนะครับผม บ่าวเดียเพิ่งเฮ็ดมาบางคำนี่นะครับบ่ได้ ขอโทษหลายๆนะครับบ่ได้ถ่ายทำวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม โอเคครับนี่ก็สิเป็นน้ำยาข้าวปุ้นครับเฮ็ดเองก็คือ ใส่ปลากระป๋องนะครับผมแล้วก็ใส่ลูกชิ้นนำนะครับนี่เป็นลูกชิ้นปลานะครับ เฮ็ดเองครับก็เลยสิใส่หยังก็ใส่นะครับตามใจเจ้าของอยากกินหยังก็ใส่เอานะครับ นี่นะครับมีถั่วนำมีถั่วงอกนำ นี่นะครับเฮ็ดทีเดียวกินฮอดมื้ออื่นครับพี่น้องโอ้ มา แต่แซ่บแห้งครับพี่น้อง นะ มาครับผม หมุนติวเลยว่าเดียวสองหมุน <laughs> นะฮะ มากหลายข้าวปุ้นนี่ มาครับ แซ่บครับพี่น้อง พอแล้วเขาแรงนะครับ เหลืออยู่เกือบเครื่องหม้อ มื้ออื่นบ่าวเดียก็สิห่ออุ่นครับอุ่น แล้วก็ห่อไปกินหม้องเฮ็ดงานนะครับที่ทำงานห่อไปกิน พากันกินข้าวยังครับพี่น้อง ได้หยังกินแลงครับผม บ่าวเดียอยากกิน แจ่วบองเนาะพี่น้องเนาะแจ่วบอง คิดอยาก แล้วก็อิหยังวะ พี่น้องว่าอาหารอีสานหยัง แซ่บครับพี่น้อง อยากเฮ็ดอ่อมหอยจูบอยู่ ขี้คร้านสับก้นมันครับผม แกงขี้เหล็กบ่ อาหารอีสานอาหารอีสาน ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องเว้าถึง ของโปรดบ่าวเดียตำกินซุมื้ออยู่แล้วครับ ตำจนห้องข้างล่างเขาเอาสากมาให้พู้นครับ บ่หยังเดะเขาดึกมากครับผม <laughs> อะ ถ้าไปกินอยู่ร้าน แถวข้างทางตามตลาดนะครับ35 บาท40 บาท เขาก็สิใส่ขนมจีนให้นิดนึงครับจับหนึ่งสองจับนี่นะ แล้วก็ราดน้ำให้ ลูกชิ้น2 ลูก นะครับ แล้วก็ผักบุฟเฟ่ครับผมผักกินได้ตามสบาย หอบใส่รถพอได้บ่กินเส้นกินแต่ผักก็แล้วแต่เลย ผักมันก็จะมีบักถั่ว หัวปี แล้วก็หยังก็ ถั่วงอกนะครับแล้วก็ส้มผักพวกบักแตงบักพริกหยังนี่เขาก็มีเบิดทุกอย่างครับ แล้วแต่ผู้ใดสิกินหยังกะลอกกะหล่ำ ถ้าคนมักกินผักก็คุ้มอยู่ครับ แต่ถ้าคนบ่กินก็40 บาทก็ได้นั่นล่ะเส้นหน่อยนึงนะครับ บ่าวเดียร์นี่มักเฮ็ดกินเองครับ เหตุผลที่มักเฮ็ดกินเองก็ มีประเด็นเดียวเลยครับ บ่อิ่มนะครับผม นี่คันเฮ็ดกินเองนี่ เห็นบ่าวเดียร์บ่อิ่มนี่ก็ไปตักมาอีก เต็มหม้อครับ ลงทุน100 200ได้กินหลายคนพร้อม น้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดง่ายๆครับว่าแต่คนบ่ขี้คร้านนะครับผมกับข้าวกับน้ำ พูดถึงเรื่องอาหารอีสาน มันคิดบ่ออกอยู่สิเฮ็ดหยังอีก พี่น้องอยากเห็นบ่าวเดียร์เฮ็ดหยัง คอมเมนต์บอกผมนะครับ สิได้หาวัตถุดิบมาเฮ็ดนะครับ เอาแบบอาหารอีสานเด้อบ่ต้องเอายากหลายนะครับผมเอาแบบพอหาได้นี่ครับ ก้อยครับ บ่าวเดียร์บ่ทันเฮ็ดก้อยจักเทื่ออยู่ ผู้ใดอยากเห็นบ่าวเดียร์กินก้อยเฮ็ดก้อยกินขมๆนะครับคอมเมนต์บอกบ่าวเดียร์หน่อยเด้อ บ่าวเดียร์ซาวเสียงเบิ่งก่อน ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าวิธีเฮ็ดก้อยบ่าวเดียร์เฮ็ดจั่งใดสูตรอิหยังนะครับ ไปสั่งร้านเขาเฮ็ดกิน50 บาท ได้ถ้วยน้อยๆถ้วยหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง50 บาท เนื้อโล 100 กว่าบาท เอ้ย บ่แม่น 200 กว่าบาท 290 เป็นจั่งใดวะ เนื้องามมันก็สิแพงครับ แต่คันเนื้อเศษก็สิถูก เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิลองซื้อมา บ่ฮู้ว่าพี่น้องอยากเบิ่งบ่เด้ ก้อยเนื้อนะครับ ก้อยขมว่าซั่น ซกเล็กบาดนี้ ใส่เลือด น้ำนองๆ เลย ลาบเป็ด ลาบเป็ดบ่าวเดียร์ก็มีแล้ว ไปเบิ่งได้เด้อครับ พิมพ์ไปเบิ่งโลด บ่าวเดียร์ลาบเป็ดนะครับ มันก็สิขึ้นเนาะ แล้วก็ลาบไก่นี่ยังอยู่ ลาบหมูก็บ่ทันมี โอ้ อาหารไทยเยอะแยะครับพี่น้อง บ่าวเดียร์เพิ่งจะเริ่มต้นเฮ็ดอาหารนะครับ ก็เลยยังมีบ่หลาย มีแนวใดแนะนำก็พี่น้องครับ คอมเมนต์บอกบ่าวเดียร์แหน่เด้อครับผม บ่าวเดียร์จะทำตามนะครับ จะเอามาปรับปรุงพัฒนานะครับผม ว่าอยากต้องเฮ็ดคลิปอิหยังจั่งใด แต่ว่าบ่าวเดียร์มักกินครับ กินให้เบิ่งนี่ล่ะ ฮ้อนครับมื้อนี้ เขาเจ้าบอกว่าสิเบิดหน้าหนาวแล้วว่าซั่น สิเข้าสู่หน้าร้อน เขาเจ้านี่ก็คือกรมอุตุล่ะครับ มันก็บอกมาแล้วเนาะ <coughs> ก็แม่นความลาวอยู่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ภายในวันสองวันนี้ก็อากาศเย็นก็จะหมดไปนะครับผม มันก็สิไปพร้อมโควิดล่ะครับ โควิดอดทนกับความร้อนบ่ได้นะครับ พอเมืองไทยร้อนมันก็หนีหายไป ผู้ใดเอาเข้ามาก็ตาย โควิดตาย เจอความร้อนเมืองไทย พอหน้าหนาวเข้ามาเนี่ยเอาแล้ว แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บอีหลีครับผม แซ่บนัวๆ แซ่บลึก แซ่บจนอิ่ม จนว่าสิกินอีกก็ย้านท้องแตกพุ้นล่ะครับผมพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะครับผม บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ ก็เลยฝากไว้เป็นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดวิธีเฮ็ดดอกครับผม มื้อนี้มันค่ำแล้วนะครับผม ก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าว บวกอีกกับความมืดนะครับ มันก็มืดแล้วนะครับ เฮ็ดให้การถ่ายทำมันยากนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปหน้าสิเป็นหยังก็ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม ติดตามบ่าวเดียร์ครับผม ติดตามมาดามหน่อยนะครับ ช่องเดียวกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ